ครับก็วันนี้ EP แรกนะครับ ก็ หลังจากที่พวกเราได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันแล้วเนี่ยก็เลยมองว่า เราคงไปเที่ยวทุกวันไม่ได้แน่ๆนะครับ ก็เรามาลองเที่ยวกันดูใน จังหวัดชลบุรีกันบ้างนะครับ ว่าวันหยุดเนี่ยเราจะสามารถไปเที่ยวไหนได้บ้างนะครับ
วันนี้เราพาเพื่อนๆวาร์ปมาที่ Taab Cafe นะครับ คาเฟ่สุดชิค ซึ่งตั้งอยู่ในย่านอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่นี่ไม่ใช่แค่คาเฟ่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยโดดเด่นไปด้วยบรรยากาศป่าชายเลนที่แสนจะร่มรื่นนะครับ แถมยังมีมุมสวยๆถ่ายรูปอีกเพียบเลยนะครับ เหมาะสำหรับสายคาเฟ่มากๆเลยนะครับ พื้นที่ของร้านเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 โซนหลักๆนะครับเพื่อนๆ โซนแรกเนี่ยจะเป็นโซน indoor นะครับที่ตกแต่งด้วยสไตล์มินิมอลนะครับ เน้นเฟอร์นิเจอร์ไม้ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะครับ นี่เราก็จะเห็นพี่ๆก็ทำพิซซ่าสดๆกันตรงนี้เลยนะครับ Outdoor นะครับก็จะเป็นระเบียงไม้ที่ยื่นออกไปในป่าชายเลนนะครับ เพื่อนๆจะได้เดินท่ามกลางความร่มรื่นหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองนะครับ ไปท่ามกลางป่าชายเลนแบบนี้เลยนะฮะ โหดูดีสวยมากเลยครับเพื่อนๆ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นวิวธรรมชาตินะครับ แบบพาโนรามาเลยครับ360 องศา ก็จะมีโต๊ะไม้ครับนั่งชิลๆให้เราเลือกนั่งได้ตามใจชอบเลยนะฮะ ผมว่าถ้ามาช่วงเย็นๆเนี่ย บรรยากาศน่าจะโคตรดีเลยนะฮะอันนี้เรามาก็ช่วงประมาณ เที่ยงๆนะครับ ก็ อาจจะแอบ ร้อนๆนิดนึงนะฮะ มาดูในส่วนของเมนูกันบ้างนะครับ อาหารและเครื่องดื่มของที่นี่เนี่ยก็โดดเด่นไม่แพ้กับบรรยากาศเลยนะครับ ขนมเค้กเอยพิซซ่าเอยก็คือมีให้พร้อมเลยนะครับ ราคาก็ตามที่เห็นเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ใช่สายกาแฟเนี่ยเขาก็มีเมนูสดชื่นสดชื่นค็อกเทลม็อกเทลอะไรอีกหลายอย่างให้เพื่อนๆลองเลยนะฮะ สำหรับใครที่กำลังมองหาคาเฟ่บรรยากาศดีๆไว้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ หรือว่าแวะมาเที่ยวจังหวัดชลบุรีเนี่ยผมแนะนำ Taab Cafe เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดหมายเลยนะครับ ที่จะต้องมาให้ได้เลยครับ ทั้งวิวและธรรมชาติเนี่ยก็สวยงามอาหารอร่อย แล้วก็ มุมถ่ายรูปเนี่ยที่ว่าถ่ายที่ไหนก็ปังนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ไปกันต่อนะฮะ ห่างจาก Taab Cafe ไม่เท่าไหร่นะครับ เราจะพาไปสัมผัสกับความเป็นญี่ปุ่นแบบจัดเต็มที่บางแสนนะครับ โดยที่ที่เราจะแวะไปเนี่ยมีชื่อว่า Bangsaen Toshin นะครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่รวมความเป็นญี่ปุ่นไว้แบบครบจบในที่เดียวนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึงเวลา 4 ทุ่มเลยนะครับ แต่ว่าก็แนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะได้บรรยากาศที่ไม่ร้อนเกินไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะจำลองย่านการค้าของญี่ปุ่นนะฮะ เรียกได้ว่ายิ่งคนเยอะยิ่งคึกคักเหมือนไปเที่ยวญี่ปุ่นจริงๆเลยนะเพื่อนๆ อย่างร้านนี้นะฮะก็คือร้านคิกิชีสเค้กครับ ก็จะเป็นร้านขายชีสเค้กที่มีแลนด์มาร์กก็คือเป็นเจ้าสุนัขชิบะนะครับ ยื่นหน้าออกมาทักทายเพื่อนๆนะฮะ แต่วันนี้เราตั้งใจจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอีกคาเฟ่หนึ่งนะครับ ที่เรารู้สึกว่าบรรยากาศเขาไม่เหมือนใครดีนะเพื่อนๆ โดยเราจะเห็นอาคารที่มีลักษณะเหมือนสถานีรถไฟในญี่ปุ่นนะฮะ JR ที่นี่เนี่ยเป็นที่ตั้งของคาเฟ่สุดชิคเลยนะเพื่อนๆ ที่มีชื่อว่าเดนชะคาเฟ่นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมอ่านมาว่าเดนชานะ แต่จริงคำว่าเดนชะเนี่ยมันแปลว่ารถไฟนะครับ ในภาษาญี่ปุ่น ภายในเนี่ยตกแต่งเหมือนกับว่าเป็นอาคารสถานีรถไฟจริงๆเลยนะครับ โดยเราจะต้องเข้ามาสั่งขนมที่ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เมนูก็จะเป็นเมลอนปังไอศครีมนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ประมาณนี้เลย จากนั้นเนี่ยกิมมิคของร้านเนี่ยเขาเท่ๆตรงที่ว่าถ้าเราจะไปรับขนมและเครื่องดื่มเนี่ยเราก็จะต้องเดินเข้าไปในขบวนรถไฟนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็เลือกสั่งเป็นมัทฉะลาเต้แล้วก็ชาพีชนะครับเพื่อนๆ ด้านในเนี่ยตกแต่งเหมือนขบวนรถไฟญี่ปุ่นเป๊ะๆเลยนะเพื่อนๆ ทั้งเบาะนั่งและป้ายสถานีนะฮะทำให้เราเนี่ยได้บรรยากาศเหมือนกับว่าจิบเครื่องดื่มไปชิลๆในรถไฟชินคันเซ็นเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ยังมีอีกหลายร้านที่น่าสนใจเลยนะฮะเพื่อนๆ อย่างร้านนี้เนี่ยเขาก็ขายเป็นร้านแพนเค้กเหรียญ10 เยนนะฮะ อันนี้ผมก็เคยกินที่ญี่ปุ่นได้เหมือนกัน ที่นี่ก็รสชาติผมว่าไม่ต่างกันเลยนะ ร้านปิ้งย่างร้านนั่งดื่มแนวอิซากายะเนี่ยก็มีเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ผมว่าบรรยากาศต้องมาอีกทีตอนเย็นๆจริงๆอ่ะ ไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีตอนเย็นๆนะครับเพื่อนๆ สำหรับที่นี่เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นอีกที่ที่สามารถมาซ้ำได้นะครับเพื่อนๆ ใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศแบบญี่ปุ่นเนี่ยโดยที่ไม่ต้องบินไปไหนไกลนะครับ แนะนำให้ปักหมุดที่นี่ไว้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อรอดูคลิปรีวิวสถานที่เด็ดๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ